มีภาพมาให้เขียนข้อกำหนดที่ทำให้ได้รูปต่อไปนี้ มีภาพมาให้นะคะ มีหัวลูกศรสองข้างก็คือเส้นตรง มีเส้นตรง AB เส้นตรง C D เส้นตรง F G ให้สังเกตตัวอักษรที่มีสีเดียวกันนะคะ ก็คือเส้นเดียวกัน ส่วนจุด E กับจุด S ก็คือจุดตัด ที่เกิดขึ้นจากที่เส้นตรงตัดกันนะคะ เรามาดูตัวสีน้ำเงินก่อนค่ะ ก็คือเส้นตรง AB ตัวอักษรเขียนตามที่โจทย์ให้มานะคะ เส้นตรง A B ตัดเส้นตรงอะไรก่อนคะที่อยู่ทางด้านล่าง ตัด เส้นตรง CD ตัวอักษรนะคะ ตามที่โจทย์กำหนด ใส่สัญลักษณ์ทางด้านบนด้วยค่ะ ที่จุดอะไรคะ ที่จุด ตำแหน่งที่ตัวอักษรสีแดงนี้ ที่จุด E และเส้นตรง AB ก็ยังตัดกับเส้นที่มีตัวอักษรสีเหลืองด้วยใช่ไหมคะ และตัด เส้นตรง F G เส้นตรง F G ตัวอักษรตามโจทย์เลยค่ะ ที่จุด ตำแหน่งนี้นะคะก็คือตำแหน่งของจุดตัด ที่จุด H เส้นตรง AB ตัดเส้นตรง CD ที่จุด E และตัดเส้นตรง FG ที่จุด H ก็จะได้ดังภาพค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ